สาวสวยของเราค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาเปิดตัว product กันแดดของ SEWA นะคะ SEWA Ultra Hybrid Sunscreen ก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยน้องเก๋ไก่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว SEWA นะจ๊ะ
ทำไมถึงเป็นเก๋ไก่
Family ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเก๋ไก่
ไม่ต้องคิดเยอะเลย energy เขาเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนกับคนที่เข้าถึงผู้บริโภคได้ดี แล้วก็ตอนเนี้ย target เราก็อยากได้วัยรุ่นเยอะขึ้น แล้วก็แดดเมืองไทยตอนนี้ก็คือมันจำเป็นมากๆเลยอะที่ต้องแบบใช้ครีมกันแดด เพราะฉะนั้นแบบอยากให้น้องเขาเป็นคนกลางในการแบบทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบความจำเป็นในการใช้ครีมกันแดดยังไง แล้วก็ดียังไง
ความพิเศษของครีมกันแดดของเรา พิเศษยังไงบ้างเยอะ
ความพิเศษแค่จะบอกว่าเป็น
ใช้แล้วสวยเหมือนพรีเซนเตอร์และเจ้าของแบรนด์
ใช่ค่ะ
อันนี้พูดกันสองคน
บอกไม่หรอ เอาสูตรไม่ได้เหรอคะ
แล้วก็
ออกได้
ตัวนี้เป็นสูตร sensitive นะคะ เป็นสูตร sensitive ถ้าจะว่าเป็นแบบเจ้าแรก ๆ เลยที่มี SPF ครบก็คือ SPF 50 PA 4บวก ซึ่ง ผิว sensitive ทั่วไปก็จะ SPF แค่บางทีก็มีอาจจะมีแค่ 50 หรือมันจะมีแค่3บวก2บวก แต่อันเนี้ยคือมี4บวกเลย เพราะว่าเพื่อตอบโจทย์กับผิวตอนนี้ก็คือแดดบ้านเราแรง แดดแรงก็ต้องใช้ SPF ที่ครบ แล้วคือต้องบล็อกแดด
เห็นบอกว่าถ้าเราจะออกผลิตภัณฑ์อะไรมาเราจะดูสภาพแวดล้อมณปีนั้นๆด้วยใช่ไหมคะของ
ก็
ใช่ค่ะ
SEWA
แดดมันแรง
คือ product ของ SEWA ก็คือเราจะพยายามให้มัน
แดด
in trend ตลอดเวลา เราก็ต้องดูว่าตอนนี้แดดเยอะขนาดไหนฝุ่นเยอะขนาดไหน แล้วปัญหาของคนไทยคืออะไร ซึ่งปัญหาของคนไทยตอนนี้ก็คือเรื่องของไม่
Anti pollution
แบบ pollution ก็เยอะแล้วทุกอย่างอ่ะมันทำให้ผิวเสียหมดทำลายผิวหมดเพราะฉะนั้นกันแดดตัวนี้ก็จะช่วยปกป้องตามพอยที่ทุกคนต้องการ
แล้วพรีเซนเตอร์คนสวยของเราล่ะคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
อ่า
ในฐานะพรีเซนเตอร์ทั้งตื่นเต้นและก็ใจจีดีใจมากค่ะ เพราะว่า ตัว SEWA คือเป็นแบรนด์ที่หนูเห็นมาในออนไลน์และใช่แล้วก็หลาย
เป็น10 ปีแล้ว
ๆ คนที่เป็นคนไทยอ่ะก็ใช้แบรนด์ SEWA กันเยอะ แล้วทีเนี้ยพอรู้ว่าเขาจะออกแบรนด์เป็นครีมกันแดดออกมาแล้วหนูแบบก็ดีใจที่เขาเลือกให้เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เราก็มี inner แล้วว่าเราจะใช้แล้วเราจะต้องแบบ ออกไปสู้กับแสงแดดสวยแบบผ่องเหมือนกับพี่วุ้นเส้นแน่เลย แล้วก็แบบได้ inner จากพี่วุ้นเส้นมาแบบอุ้ยเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะคะ
เป็นจูเนียร์
อะไรที่เราชอบที่สุดนะคะของกันแดดตัวเนี้ย
ก็ตัวนี้เขากันแดดได้ทั้ง UVB UVA และ UVB แล้วก็เป็นแบบตัว Ultra ค่ะเป็นแบบเป็นตัวที่แบบซึมไวแล้วก็กันทั้ง มลภาวะ แล้วก็กันแสงสีฟ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคา จับต้องได้
ราคาน่ารัก
ราคา 299 บาท แล้วก็สามารถซื้อครีมกันแดดดีๆไปใช้ได้ด้วย
ฝากหน่อยค่ะ
มองกล้องไหนคะ
อ่า
ก็อยาก
ตรงกลาง
อ๋อฝากไว้ใช่ไหมคะ ก็คือเราฝากไว้เลยค่ะ ฝากไว้ใน EVEANDBOY มีที่ไหนช่องทางไหนมีทุกที่นะคะ
นี่เลยค่ะตอนนี้
SEWA มีตัวแทนด้วยใช่ไหมคะ
SEWA ตอนนี้เหรอคะก็จริงๆอ่ะถ้าจะหาซื้ออ่ะมีทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็มี
อ๋อช่องทางออนไลน์
Modern Trade ทั่วประเทศเลยค่ะ
อ๋อ modern trade ทั่วประเทศ
ยังไงก็เห็นที่ไหนอ่ะซื้อที่นั่นละกัน
Watsons ก็มีนะคะ
มีทุกที่
Watsons EVEANDBOy
ใช่
โลตัสมีหมดเลยค่ะเข้าทุกช่องเลยออนไลน์
โลตัสทุกที่เลย ได้หมดนะคะแต่ว่า
หรือไม่ก็ add SEWA Thailand นะคะ
ค่ะออนไลน์ก็มี
ต้องของแท้ก็คือ SEWA Thailand นะคะ
Shopee Lazada ออนไลน์มี
หมุนตัวใหม่ ออกมาอีกไหม
ปีนี้มีแน่นอนค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่น่าจะลงทุนเยอะสุดในการทำสินค้าเพราะว่าเราอะทำมาประมาณ8ปีแล้วเราก็จะมีสินค้าแบบเกือบ10ตัวแต่ว่าปีนี้เนี่ยจะเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งก็
ใช่
อ๋อ
คือเกือบ20ตัวเลยอะ10กว่าตัวเลยอะเพราะฉะนั้นแบบปีนี้ทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจาก SEWA เยอะมากๆนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกตัวเนี่ยกว่าจะได้มาคือเรา plan มาแบบหลายปีกว่าจะทำออกมาเป็น1ตัวออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องลองเองก่อนแล้วก็ต้องดูว่าสรรพคุณทุกอย่างหรือว่านวัตกรรมเราก็เน้นเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันสำคัญกับเทรนด์ในยุคปัจจุบันนี้อ่ะเราต้องตามเทรนด์ให้ทันแล้วเราทำออกมาก็อยากให้คนชอบ
อยากจะบอกว่าของเราอ่ะมีที่มาที่ไปค่ะทั้งแหล่งโรงงานการผลิตแล้วก็ตัวด้วยตัวเจ้าของแบรนด์ซึ่งเราอ่ะไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนเพราะว่าเราคือวุ้นเส้นวุ้นเส้นคือเราแล้วก็คือเซวาอยู่มาแล้ว8ปีนะคะจะก้าวเข้าสู่ปีที่9รับรองค่ะมี
เราคือ วุ้นเส้นคือเซวา
product ดีๆแน่นอน
รอตัวใหม่เลยจ้าแต่ว่าตอนนี้เอา
เราจะใหม่เลยจ้า
SEWA ไปใช้ก่อน Ultra Hybrid Sunscreen นะคะ กันแดดเก๋ไก๋เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เดินเข้า EVEANDBOY ไปหยิบได้เลย แต่จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
แต่ตังค์นะคะ ขอบคุณนะคะพี่พี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ออกไปยัง
Insert
อ๋อ insert